YOUNGOHM แจกของให้คนที่เดือดร้อนช่วงโควิด สิบเก้า หน้ากากบราอนามัยวางจำหน่ายแล้ว สาวแต่งเพลงจีบเอก HeartRocker เฮ้ย สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือโซเชียลวูดนะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างเตรียมไปติดตามกันเลยครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเมื่อมีคลิปอะไรใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดนะครับและไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยกับ YOUNGOHM แจกของให้คนที่เดือดร้อนช่วงโควิด สิบเก้า อู้ก็คือคลิปนี้นะครับจากช anel ของ YOUNGOHM นะครับปกตินะครับจะเห็นเขานะครับอัปเดตเพลงใหม่แต่ล่าสุดครับผม YOUNGOHM ครับได้ลงคลิป YOUNGOHM แจกของให้คนที่เดือดร้อนช่วงโควิด สิบเก้า ก็คือในคลิปนี้นะครับในแคปชั่นนะครับ YOUNGOHM ก็ได้เขียนว่าเคลียร์งานหมดเมื่อไหร่ผมจะออกไปอีกนะครับคนไทยสู้ๆใครมีเหลือก็แบ่งปันกันช่วยกันนะครับจะรวยจะจนก็คนเหมือนกันขอบคุณทีมงาน Already Dead ทุกคนด้วยครับทั้งที่บริจาคเงินค่าของและคนที่ช่วยกันออกไปแจกของอู้ หลังจากที่ได้ปล่อยคลิปนี้ออกไปนะครับก็มีชาวเน็ตนะครับต่างเข้ามาชื่นชมยินดีอย่างมากมายครับก็ขอแสดงความชื่นชมนะครับกับความมีน้ำใจของหนุ่มคนนี้ครับ YOUNGOHM นั่นเองก็ไปติดตามดูคลิปเต็มๆนะครับหรือว่าไปสนับสนุนเพลงของเขาได้นะครับที่ช่องของ YOUNGOHM ครับ แล้วก็ไปที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับกับสาวแต่งเพลงจีบเอก HeartRocker ใครเล่านะครับจะไปคิดว่าตาเยกนะครับหรือพี่เอก HeartRocker นะครับตอนนี้นะครับกลายเป็นขวัญใจของสาวๆน้อยใหญ่ไปซะแล้วล่าสุดถึงกับมีแฟนคลับมาแต่งเพลงให้เลยทีเดียวเชียวครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่าเอก HeartRocker เป็นใครก็ขอบอกเลยว่าพี่แกเป็นนัก cast เกมที่มีชื่อเสียงดังมากๆด้วยความที่มีนิสัยเป็นกันเองน่ารักนะครับและน้ำเสียงที่น่าฟังและน่าหลงไหลจึงทำให้มีผู้ติดตามนะครับเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเหล่าสาวๆครับโดยแฟนคลับนะครับต่างพากันหลงจนขนาดที่ว่าได้ยินแต่เสียงไม่เคยเห็นหน้าก็ยอมตกลงแต่งงานไปด้วยตามๆกันแล้วฮอตสุดๆครับและก็ต้องตอกย้ำความฮอตเข้าไปอีกนะครับเมื่อมีแฟนคลับสาวรายหนึ่งนะครับแต่งเพลงให้กับตาเอกพร้อมกับตั้งชื่อเพลงว่า HeartRocker
อยากได้ยินเสียงเธอทุกวัน Heartrocker Heartrocker baby.
ที่จะบอกเลยว่าเนื้อเพลงและท่วงทำนองนะครับมันช่างตรงกับใจเหล่าแฟนๆสาวๆของตาเอกได้เป็นอย่างดีเลยแหละโดยผลงานเพลง HeartRocker เป็นของศิลปินสาวที่ชื่อว่า GeniePak นะครับและแน่นอนนะครับว่าเธอเองก็เป็นแฟนคลับตัวยงของตาเอกเช่นเดียวกันครับหลังจากที่โพสต์คลิปเพลงลงไปได้ไม่นานนะครับมีชาวเน็ตนะครับต่างเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากนะครับโดยเพลงนี้นะครับก็ได้ส่งไปถึงเจ้าตัวแล้วนะครับและเจ้าตัวนะครับคือเอก HeartRocker นะครับก็ได้มาตอบคอมเมนต์เรียบร้อยแล้วครับโดยตอบว่าฟังฟังอยู่สะดุดท่อนแค่อยากได้ยินเสียงเรือทุกวันต้องกดหยุดแล้วอ่านเนื้อเพลง <laughs> ขอบคุณครับไพเราะดนตรีน่ารักมากๆเอาไป เก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนนแบ่งๆกันฟังปั๊มวิวลุยและเจ้าของเพลงนี้นะครับก็รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งนะครับและก็ได้มาตอบคอมเมนต์ของพี่เอกว่าสรุปว่าพี่จะแต่งงานกับหนูใช่ไหมคะฝันเป็นจริงแล้วค่ะทุกคนสุขีดก็ไปติดตามฟังเพลงนี้เต็มๆได้นะครับที่ channel ของ GeniePak ครับผมหรือเจนนี่พาอ่ะของคุณเจนนี่แล้วกันแล้วก็ไปกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกับช่วงข่าวดีๆกันบ้างดีกว่าครับกับ GOT เซเว่น ครับปล่อย เอ็ม วี มาแล้วนะครับสำหรับ By the Moon นะครับขึ้น Hashtag Trending อันดับหนึ่งในมาแรงของ YouTube ครับผมและตามมาติดๆครับสำหรับ Hashtag มาแรงอันดับสองในมาแรงนะครับสำหรับ Lily Film Hashtag อันดับสาม Lisa Dance Performance Video
I just wanna lay in your light.
บอกเลยไม่ว่าจะทำอะไรตอนนี้ครับปังปังปังเฮงเฮงเฮงสำหรับสาว LISA แบ็คพิงค์คนนี้นะครับและล่าสุดครับเธอได้ทำคลิปเต้น performance วิดีโอออกมาดูครับเพียงปล่อยคลิปมาได้ไม่นานครับยอดวิวถล่มทลายจริงๆเลยครับพี่น้องครับเป็นพี่อู๊ดไปแล้วกูเนี่ย
Hey, ooh, you be looking so good.
และเป็นต่อที่ตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่นะครับจาก Netflix ครับสำหรับมิสซี่สาวในฝันร้าย
She's alive!
น่าดูอย่างมากครับผมแล้วไปที่ Coach Nay ครับทำ คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามว่าทำไมถึงชอบไปพระรามสาม <laughs> นั่นแหละครับผมถ้าอยากรู้ว่าทำไม Coach Nay ถึงชอบไปพระรามสามก็ไปติดตามดูคลิปได้ที่ช่องของ Coach Nay ครับผม แล้วไปต่อเลยที่ Jelly Beam เจ บี หนึ่งร้อย ครับโปรเจคเตอร์อัจฉริยะลายเฟนในลวดลายลูกเจี๊ยบแซลลี่และหมีบาวโดยราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย หยวนครับหรือราคา หกพันหกร้อยหกสิบเก้า บาทครับ เลขสวยจริงๆเลยและนี่ก็คือช่วงข่าวดีๆนะครับและไปต่อเลยที่หน้ากากบางอนามัยวางจำหน่ายแล้วแต่ข่าวร้ายคือขายหมดเกลี้ยงทันทีที่วางขายครับสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้นะครับไปไหนก็ต้องหมั่นล้างมือและมีหน้ากากอนามัยปิดจมูกปิดปากอยู่ตลอดเวลานะครับและเราก็เคยได้เห็นนะครับแบบมีคนนะครับเอาเสื้อชั้นในนะครับมาทำเป็นหน้ากากและล่าสุดครับเขาทำออกมาจริงๆอู้นั่นคือบริษัทเออร์ซมิแฟชั่นครับได้นำวัสดุจากการผลิตที่ใช้ทำหน้ากากอนามัยนะครับทดแทนในช่วงที่กำลังขาดแคลนหน้ากากอนามัยในประเทศญี่ปุ่นครับแน่นอนว่าทางบริษัทสามารถผลิตหน้ากากอนามัยนะครับจากวัสดุชุดชั้นในในรูปแบบลวดลายธรรมดาก็ได้นะครับแต่ด้วยความที่บริษัทเชี่ยวชาญรูปแบบในการออกแบบลายลูกไม้อยู่แล้วนะครับจึงนำความเป็นลูกไม้นี้มาใช้กับหน้ากากอนามัยด้วยซึ่งหลังจากที่บริษัทนะครับได้ผลิตหน้ากากจำนวนหนึ่งเพื่อส่งมอบช่วยเหลือให้กับหน่วยงานรัฐแล้วนะครับและส่งมอบให้ผู้คนที่มีความจำเป็นและขาดแคลนแล้วทางบริษัทจึงทำการผลิตเพิ่มเติมเพื่อวางจำหน่ายให้แก่ผู้สนใจมีความต้องการหน้ากากทางเลือกจากบริษัทเช่นกันครับทางอาซูมิแฟชั่นนะครับได้ตั้งราคาขายอยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ เยนหรือ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งของราคาบราระดับกลางในญี่ปุ่นนะครับและเปิดขายผ่านทางช่องออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นของทางบริษัทเองหรือร้านตัวแทนจำหน่ายรวมไปถึงหน้าร้านของห้างอื่นๆปรากฏว่าหลังจากที่เปิดขายได้ไม่นานนะครับผมยอดสั่งนั้นทะล้นทะลักทลายมากๆครับไม่น่าเชื่อมีลูกค้าเข้ามากดสั่งจนหมดทุกสีทุกแบบนะครับหมดอย่างรวดเร็วสำหรับหน้ากากอนามัยลายลูกไม้ของที่ผลิตชุดนี้นะครับจะหมดไปแล้วนะครับทางบริษัทเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดนะครับเร่งผลิตสินค้าล็อตใหม่นะครับก็คือหน้ากากบราอนามัยกำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตแล้วนะครับและก็ต้องรอดูว่าจะเป็นลายเดิมหรือลายใหม่กันนะสำหรับบราหน้ากากอนามัยครับเหมาะกับสาวๆนะใส่ไปไหนโอ้โหแบบ ครบชุดนะมีหน้ากากและบราเลย แล้วก็ไปที่เรื่องราวต่อไปเลยกับช่องของเราเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วครับผม ไปชม สวัสดีครับผมชาร์ปี้นะครับและนี่คือช่อง Social What นะครับช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในโลกโซเชียลโลกออนไลน์และวันนี้นะครับเรามีการสมัครสมาชิกครับผมร่วมมาเป็นครอบครัว Social What ได้นะครับขั้นแรกนะครับ tier หนึ่งนะครับสามสิบห้าบาทสมัครได้นะครับโดยคุณจะได้พบกับโพสต์พิเศษเฉพาะสมาชิกรวมทั้งรูปเบื้องหลังนะครับและอื่นๆอีกมากมายผมนะครับจะประกาศรายชื่อขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับที่สมัครครับและไปที่ tier ที่สองนะครับนั่นคือค่าสมัครสองร้อยห้าสิบบาทนะครับคุณจะได้ชมวิดีโอสุดพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้นและรวมไปถึงนะครับจะไลฟ์สดตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ หรือว่าเราจะไลฟ์สดพูดคุยกันแน่นอนครับและที่สำคัญครับเตรียมพบกับส่วนลดพิเศษเลยสำหรับสินค้าของเรานะคะ อ่า ผมรู้ว่าคุณก็อยากได้ฮ่าและสุดท้ายนะครับ tier ที่สามนะครับนั่นคือสมัครสมาชิกนะครับ สามพัน บาทนะครับพบกิจกรรมพิเศษประจำเดือนกับผมนะครับและทีมงาน My Mate เนี่ยนะครับและยังจะได้สินค้า Limited Edition พร้อมลายเซ็นทุกคนในทีม My Mate Studio ครับวู และพิเศษสุดครับพิเศษสุดจริงๆสำหรับคนนะครับที่สมัคร tier ที่สองขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยคนแรกครับผมรับไปเลยกับหมวก Limited Edition ไม่เคยจำหน่ายที่ไหนมาก่อนครับผมแจกให้คุณฟรีๆเพียงคุณสมัคร tier ที่สองขึ้นไปนะครับรับไปเลยครับสำหรับหมวก Limited Edition หนึ่งร้อยคนเท่านั้นครับผมรับไปเลยและนี่ก็คือเรื่องราวของเรานะครับที่ Social What นะครับจะสมัครรับสมาชิกก็สำหรับคนที่ไม่ได้สมัครก็ไม่เป็นไรครับผมก็จะมีคลิปให้คุณดูเหมือนเดิมครับแต่ถ้าคุณสมัครคุณจะได้สิทธิพิเศษรวมไปถึงอีโมจิสติ๊กเกอร์นะครับและจะมีเข็มกัดนะครับท้ายชื่อคุณนะครับเวลาคุณมาคอมเมนต์นะครับก็จะมีเข็มกัดให้คุณเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับตามนี้เลย นี่แหละครับผมคุณจะได้เข็มกัดเลยครับผมและบอกเลยว่าชื่อคุณจะโดดเด่นกว่าใครในช่องแชทหรือช่องคอมเมนต์เลยครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สมัครได้เลยครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวการเปิดรับสมัครสมาชิกแฟนพันธุ์แท้แม่ไม่ว่ารวมไปถึงแฟนพันธุ์แท้สถานโลกันโอ้โห นั่นแหละครับผมนี่คือการเปิดช่องทางรับสมัครสมาชิกครับอย่าคิดนะครับถือว่าเป็นการช่วยสนับสนุน channel ของเราช่องของเราสนับสนุนที่ <laughs> สนับสนุนผมนะครับและรวมถึงทีมงานนะครับในการทำคลิปออกมาอีกให้ผู้ชมนะครับได้ชมอย่างมีความสุขสนุกสนานแน่นอนแต่คนที่ไม่ได้สมัครก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสมัครก็จะดีมากผมจะขอบคุณมากนะครับผมนั่นแหละครับผมกดสมัครกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกแฟนพันธุ์แท้เป็นแบบมหากาฬสถานโลกันต่างๆนะครับและจะได้พบกับกิจกรรมพิเศษมากมายก็สมัครได้เลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับชอบใจคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับโซเชียลวูดนะครับที่สำคัญอย่าลืมสมัครสมาชิกช่องด้วยพี่เจ้ากราบนางงามสามที <laughs> วันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีคลิปสวัสดีครับ